เอาติดหลายเอาน้ำมันทัน
มาทั้งพี่ลูกหลายอยู่ทั้งพี่ หาเอาแตัวหน่วยเหลืองๆมันเด้อ
มึงวางน่ะ ใช่มึงหามาทางซ้าย
พายกระสอบมาทั้งพี่
โอ้ยหัวสะดุ้งเยอะ มึงมาควาย ไม่เยอะเยอะ เรากัน
ยาลองกินหน่วยเหลืองๆมันข้างในก็เหลือง ต้นนั้นเป็นได ต้นนั้น มีบ่
นั่นเอาละ
แผ่นยังบ่มีก็มาเอาพี่ต้นพี่ สามต้นเลี้ยงกันเนี่ยโอ้ยพุ่นนะ มีแต่หน่วยเหลืองๆ เออจอดไว้ห่มลูกกระสอบเอาไว้ห่ม อืม หาเก็บเอาหน่วยเหลืองๆพี่ทั้งถือทั้งยาพี่ อืม ขัวมันเหลืองๆ ตอนหน้าโตไปอีกอันนี้ซึ่งหัว
หลายเลยวะ
หลายเถอะว่าพุ่นนะ เออหั่นแหละสองหน่วยเนี่ยสุกเลยนะอืมพี่หน่วยหนึ่งอยู่ทางหน้าพี่ สองหน่วยหนึ่งทางยา เออต้นทั้งพุ่นก็มีสองสามหน่วย ยากายรอดมานะอืม สองหน่วย เออ อืม พี่หามรอดมาฟังทางนี้ เออผลมันเห็น ฟังทางผีแนมเบิงตัวใดก้นซ้อนๆอืมเอาเลยสองอันนะ ซึ่งตาตัวน้อยน้อยๆก็เอาลูก สิเออเอาเลยจับน้อยน้อยก็เอามันยังสิสุก นี่เบิ่งด้วยหญ้าเอาน้อยน้อยๆนะหญ้ากัดกินเนี่ยสุกแล้วนี่
นี่ใช่ครับ
หืม แนมเบิ่ง อืมคันเบิดแล้วพอแล้วกะ กะเอาละเด้อ พูนแม่เห็นแล้วหน่วยใหญ่เขียวต้นนั้น พุ่นหำตรงไป หน่วยบักใหญ่ต้นต้นเลยค่ะ
นี่ว่า
หันละเส้งหัวตัวเออ ข้างหลังกับมี อืมเอาพ่อบัดเนี่ย ตัวกินเบิ้งจะบอกเบิ้งดูปีอับยากินเนี่ยเอิ้นฟังปอน เอิ้นปีอับหวาดเสียวบ่ เออ
มันไงวะอยู่
หืม
มันไง
บอมันมีแต่อันนี้แหละแก้วขมิ้นเนี่ยนี่ อันนี้แหละมะม่วงใหญ่แต่ว่ามันเป็นพันธุ์ขมิ้น อืมเอา มาเถอะหนาสุกคักบัดนี้ ไปบัดนี้
แดง
อืม ค่อยๆเมื่อ ไม่ยังด้วยนั่นคือได้ถือเอา
ไม่มี
มันแตกบ่
นั่ง
ไปแล้วหนึ่ง สองหนึ่ง เดี๋ยวเราก็ตามไป ตามย่าตามไป อันนี้ยังไม่สุก เดินไวจังเลยวัยรุ่นนี่ น้ำมันไม่ไหลลูก กินหน่วยเดียวกับบ่เบิดไง เอา ยกขึ้นท้ายรถ มันเป็นอย่างตัวนี้ตัวจึงจับบ่วาง
ครับ
ฮะ
จริงครับ
มันงามหนูสิกิน
ครับ
โอเค เอายกหามขึ้นลูกหามขึ้น ดูหนูเป็นอย่างกับหน่วยนี่วะที่ <laughs> หนูก็ถือบ่วางมันงาม ย่าพาเอาหน่วยนี่น้อยได้ย่านะ ไปแจกน้ำกันกินมาเอาน้ำมาแพงกันกินเฮา กินน้ำพุละแก้วก่อนค่อยเมื่อ โอ้ย เป็นแนวอื่นแล้วฮอน เป็นแนวอื่นแนวอือแล้ว
งานแล้ว
อืม แจกน้ำกันกิน ป่า
จัดการเลย
คือสิกินเบิด
เนี่ย
ฝนตกอยู่ตัวนี่ ป่า
โอ้ยร้อน เย็นอยู่บ่ล่ะ เย็นก็ได้ พอบ่
มาหามามายกกันนี่มาหามนี่กับไปใส่บัว ที่ใส่บัว ไปมา สีนี่คน นี่ตักลง
เรียนไปสิ
ลวกบัว บัวอยู่กลาง ตายบัวตาย มันแห้ง
มันห่อนอากาศห่อน ซ้ายแห้งมาสาน้ำไม่ไหล
อืม น้ำอยุบยังแห้งเลยบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวยาตักไปอีกก่อนทุกคน
ยายทำตื่นทรายอยู่
เอากะละมังมาทำเอากะละมังมาสิ จังจูงไปเทใส่อีก อนุรักษ์บัว บัวพันธุ์อันสีน้ำเงินเด้
มันตายเป็นหมด
มองพระพิฆเนศกันตายแล้ววะสิ
ตายไปแล้ว
แห้งแข็งแข็ง ตัวนี้ยังอยู่บ่ทันตาย
ตื่นไปเยอะ
เอาค่ะใส่ เดี๋ยวอีกกะละมังหนากับพ่อดี ฮะเอาไป อีกเนี่ยตักให้
ตามเลย
อิ่มเลยกินบักม่วงหน่อยหน่วยหนึ่ง เนี่ยอยากซีมเบิ่งว่ามันเหลืองๆหน่อยๆมันสุกบ่นะสุกข้างใน พอดีเป็นมัน พอดีเป็นบักม่วงมัน อันผู้อันนั้นนี่มักตำหรือย่ำกินนี่แซ่บด้วยเนี่ย เดี๋ยวยายยังสิแบ่งให้มื้อแลง เอาเมื่อสู่ พระเจ้ากิน เอาอีกบัดนี้ ซอยชีวิตมันมีเขียดน้อยตัวหนึ่งอยู่หันตัวหนึ่ง อืม น้ำจะไปให้ไหม โอ้เฮ็ดไปเฮ็ดมาจนคันแตก คันติกลายเป็นคันแตกแล้ว ขวบน้ำถีบลูก เอาไปที่ไปจังมาขวบน้ำถีบ
โอเคน้อยหลายตัวอยู่
อืม
เอาโอเค
เขียดมันกระโดดขึ้นบ่ อืม เอามาตั้งไปพี่ลูก ตั้งห้องน้ำไว้ ตัวนั้นเทน้ำออกแล้วก็อันนั้น เทน้ำงุ้มแล้วก็ตั้งงายไว้ไหม ขอองค์ช่วยกันมันจะแตก เอาตั้งไว้ อืมเบิดแล้วเนาะ อืมตั้งไว้ตั้งไว้ ตั้งไว้เหมือนเดิมไป เมื่อ ใส่ละกุญแจเนี่ย เดี๋ยวย่ากิน เฮียหน่วยหนึ่งซ้ำซ้ำหัวน่ะ ซ้ำยาท่วงหั่นละมังม่วง ต้นแรกสงสัยเขาย่างกายไป มันมันอยู่บอยู่ไก่มือเขาก็เลย